สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile ไอ ที Service ครับ วันนี้มารีวิวเปลี่ยนจอในนะครับ เป็นตัว MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ ก็ลูกค้ามาในอาการหน้าจอแตกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นหน้าจอเดิมของลูกค้านะครับ ที่แตก อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแบบจอด้านในนะครับ อ่าอันนี้ผมทำการเปลี่ยนจอเสร็จใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับมีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ เรื่องของตัวหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการจอแตกจอเป็นเส้นจอมืดนะครับ จอลายนะครับ เปิดไม่ติด หรืออาการจอ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็สามารถเข้ามาซ่อมกับทางร้านได้เลยนะครับ Smile ไอ ที Service ก็ยินดีให้บริการทุกสาขานะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่างต่ายนะครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ